คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีสูตรเลขเด็ดประจำวันจันทร์ที่ออกวันที่หนึ่งของทุกเดือนมาฝากท่านผู้ชมนะครับสูตรนี้เราก็เป็นสูตรตายตัวนะครับที่แอดได้นำเสนอเป็นประจำวันทุกวันที่ผ่านมานะครับ คลิปนี้แอดก็จะบันทึกไว้ที่ playlist สูตรเลขเด่นประจำวันนะครับซึ่งมีหลายๆวันท่านผู้ชมก็เข้าไปที่ playlist แล้วก็ดูได้นะครับเราไปดูกันเลยครับว่าสูตรเลขเด่นประจำวันจันทร์ออกวันที่หนึ่งของทุกเดือนใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเราจะมีสูตรมาให้นะครับแล้วเราไปตัดตัวเลขเด่นอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับสูตรนี้ก็จะบอกว่าสูตรเลขเด่นประจำวัน สูตรนี้เป็นการเทียบเคียงกำลังวันกับวันที่จะทำการออกสลากเพื่อหาเลขเด่นในงวดต่อไปหรืองวดหน้าให้ท่านดู ตามแผนเลขว่าจะออกอะไรในสัปดาห์นี้และตรงกับวันที่เท่าไหร่ของงวดที่จะออกดังนี้นะครับก็หมายความว่า เลขออกทั้งเจ็ดวันนะครับตรงกับวันไหนนะครับวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะครับทั้งเจ็ดวันท่านผู้ชมก็มาดูนะครับตรงกับวันไหนแล้วก็เลขออกตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับมีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขในกลุ่มของวันที่หนึ่งวันที่สิบหกทั้งเจ็ดวันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ตามข้อมูลดังนี้นะครับก็หมายความว่าวันที่สลากออกในงวดวันที่หนึ่งถ้าตรงกับวันอาทิตย์หรือวันไหนก็ตามให้ถือเลขนั้นทั้งสามตัวเป็นเลขตัวเด่น หรืออาจจะมีทั้งสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือสองตัวหนึ่งตัวนะครับก็หมายความว่าในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตรงกับวันจันทร์ หวยออกวันที่หนึ่งเราก็ใช้ในกลุ่มเลขของตัวนี้นะครับเป็นเลขตัวเด่นเลยครับวันจันทร์ นี่ครับเราได้แล้วนะครับเราได้วันจันทร์ออกวันที่หนึ่งได้เลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้า เป็นเลขเด่นประจำวันงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเราได้เลขทั้งสามตัวแล้วครับสี่ เจ็ด เก้าเป็นเลขเด่นเราจะไปตัดชุดสองตัวครับ นี่ครับมีชุดสองตัวมาเทียบเคียงนะครับสลากออกวันจันทร์นะครับจะมีกลุ่มเลขตัวเด่นนะครับเรายกสี่ เจ็ด เก้ามาก่อนนะครับเพื่อจะไม่ให้งงนะครับ เลขสี่ เลขเจ็ด เลขเก้ามาแล้วนะครับเราจะมาเทียบเคียงกันดูนะครับว่า กลุ่มตัวเลขชุดไหนนะครับ มีเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้าเราก็จะทำการมาร์กไว้นะครับเป็นเลขชุดสองตัวเป็นเลขเด่นนะครับเพื่อใช้ในการเสี่ยงโชคต่อไปนะครับเราไปดูว่ามีเลขสี่เลขเจ็ดเลขเก้านะครับนี่ครับศูนย์เจ็ดมีเลขเจ็ดนะครับเราก็มาร์กไว้ครับ ศูนย์เก้ามีเลขเก้านะครับเราก็มาร์กไว้ หนึ่งสาม หนึ่งสี่มีเลขสี่ได้กลุ่มชุดหนึ่งสี่มาแล้วนะครับ สองสี่อีกชุดหนึ่งครับเราได้เลขเด่นมาแล้วครับคัดเอามาตัวเด่นเลยครับ สามสอง สามหก สี่สองครับอีกชุดหนึ่งครับมีเลขสี่ สี่สี่ครับอีกชุดหนึ่ง สี่เจ็ดครับนี่มาทั้งสองตัวเลยครับทั้งสี่ทั้งเจ็ดนะครับ หกสอง หกสาม หกสี่ หกสี่ครับท่านผู้ชมครับหกสี่อีกชุดหนึ่งนะครับ มีเจ็ดสามครับเจ็ดสามอีกชุดหนึ่งครับ แล้วก็ แปดสี่ครับแปดสี่อีกชุดหนึ่งนะครับเราตัดออกมาให้แคบลงนะครับ เก้าสองนี่อีกชุดหนึ่งครับ เก้าสาม เราตัดให้แคบลงนะครับ เก้าแปดนี่ครับท่านผู้ชมครับเราได้มาแล้วนะครับ กลุ่มเลขตัวเด่น ที่มีสี่มีเจ็ดมีเก้านะครับเราไปดูกลุ่มเลขตัวกันครับ จะมีสี่มีเจ็ดมีเก้านะครับตัวกันเราได้หนึ่งเก้าครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ สี่ศูนย์อีกชุดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ มีเจ็ดนะครับมีเจ็ดหกครับเจ็ดหกอีกชุดหนึ่ง มีศูนย์มีแปดเจ็ดอีกชุดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเรามาร์กไว้เราทำ แปดเก้าครับมีเก้านะครับ แล้วก็เก้าสองครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะได้กลุ่มเลขตัวเด่นกลุ่มเลขตัวกันเป็นชุดเด่นใช้สูตรเด่นตามกำลังวันมาตัดนะครับใช้สูตรนี้มาตัดให้เหลือชุดน้อยลงให้แคบลงนะครับหรือว่าท่านผู้ชมจะใช้ทั้งหมดก็ได้นะครับจะไม่เอาสี่ไม่เอาเจ็ดไม่เอาเก้ามาตัดก็ได้นะครับเอาสี่เอาเจ็ดเอาเก้ามาตัดเพื่อให้แคบลงเพื่อให้เป็นเลขกลุ่มตัวเด่นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเราก็จะได้กลุ่มเลขตัวเด่นศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งสี่ สองสี่ สี่สอง สี่สี่ สี่เจ็ด หกสี่ เจ็ดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าแปด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ เจ็ดหก แปดเจ็ด แปดเก้า เก้าสองครับท่านผู้ชมเก้าสอง มาตรงกันนะครับตัวนี้ครับนี่ครับเก้าสองตรงกันพอดีครับ แล้วก็จะมีแปดเก้า เก้าแปดสลับกันนะครับ ใช้เป็นแนวทางครับท่านผู้ชมครับเมื่อเรามีตำราเรามีสูตรแบบนี้นะครับก็ถือว่าจะให้ความแม่นยำเยอะขึ้นนะครับเราเราก็จะได้เลขชุดสองตัวนะใช้เป็นแนวทางนะครับขึ้นบนลงล่างได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้า ชุดตัดออกหนึ่งชุดนะครับ เก้าสอง ก็เหลืออยู่ สิบแปด ชุดนะครับ สิบแปด ชุดนี้ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางนะครับในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับวันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง มิถุนายน หกสามครับเป็นแนวทางเลยครับจับวางบนลงล่างได้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นชุดเด่นแบบนี้แล้วนะครับ เป็นแนวทางได้นะครับแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับที่ นำสูตรดีๆมาฝากท่านผู้ชมครับแอดเห็นสูตรดีๆก็คิดถึงท่านผู้ชมครับนำมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับสูตรนี้นะครับใช้วันจันทร์ หวยออกวันที่หนึ่ง ของทุกเดือนนะครับถ้าเดือนไหนที่ออกวันที่หนึ่งแล้วตรงกับวันจันทร์ท่านผู้ชมใช้สูตรนี้เลยครับเป็นสูตรตายตัวเป็นสูตรที่ใช้ได้ตลอดชีพใช้ได้ตลอดปีเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็เซฟไว้เลยนะครับจะอยู่ใน playlist สูตรเลขเด่นประจำวันนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็สามารถไปค้นดูได้นะครับเลขออกวันจันทร์วันอังคาร พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ของงวดวันที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกก็มีให้รับชมนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับใช้เป็นแนวทางครับท่านผู้ชมครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัย ไปกับสูตรเลขเด่นประจำวันจันทร์ที่ออกวันที่หนึ่ง ของทุกเดือน ทุกทุกท่านทุกทุกคนเลยนะครับกับเลขชุดสองตัวทั้งหมดทั้งมวลสิบแปดชุดท่านผู้ชมก็จับขึ้นบนลงล่างกันได้ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัย ให้มีสุขภาพกายที่แข็งแรงให้มีสุขภาพใจที่เบิกบานอยู่รอดปลอดภัยจากโรคร้ายโควิด สิบเก้า ทุกทุกท่านทุกทุกคนครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ